หลายคนบอกนะครับว่าพี่ปุ๊ ผมต้องการกล้อง Discovery แท้ตัวกระจก HD แต่ไม่เอาเส้นเล็งขยายตามมีไหมครับ ขอเป็นเส้นเล็งธรรมดาก็นี่เลยครับ กระจกโคตรใสเส้นเล็งคมชัดมากโคตรใสเลยนะครับ ที่ผมส่องนี่ก็ประมาณ 120 เมตรเนาะ ตรงโรงงานนะสีส้มๆนะครับ กระจกใสมากเลยนะครับเนี่ยรุ่นเนี้ย LHD NV 3-12x42 SFIR เส้นเล็งปกติไม่ขยายตาม สวยมากกระจกใสมากทนสุดๆนะครับ สวัสดีครับ ผมปุ๊คลองถมพลาซ่านะครับ วันนี้มีกล้องอีกตัวหนึ่งของ Discovery แท้นะครับ ก็ปี 2024 นะเพิ่งมานะครับ จริงๆ ปีเก่าก็มีนะ อันนี้มาใหม่ ย้ำก่อนแท้มีใบเซอร์นะครับ รุ่นไหนนะฮะเดี๋ยวให้ดูกล่องก่อนดีกว่านะครับ นี่ Discovery แท้นะครับ นี่ รุ่น Discovery LHD NV 3-12x42 SFIR ลูกค้าถามมาเยอะไงว่า พี่ปุ๊หากล้องของ Discovery แท้เนี่ย แต่ว่าเอาดีๆทนๆ แต่ไม่เอาเส้นเล็งขยายตาม อันนี้คือเส้นเล็งธรรมดา เส้นเล็ง SFP ธรรมดาไม่ขยายตาม ตัวนี้แจ่มมากเลยนะครับ อาจจะราคาสูงนิดนึงนะครับ 5,000 กว่าบาทนะครับ อยู่ในกล่องอย่างดีนะในกล่องมีบุโฟมฟองน้ำพร้อมเลยนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าดีมากเลย โคตรทนเลยนะครับ รุ่นสเปคเก่าปี 2023 ขายดีนะครับ หมดไปแล้วนี่สเปคปี 2024 นะครับ สิ่งที่มีแถมนะครับ ต้องบอกก่อนนะฮะนี่ ขาจับน็อตคู่นะฮะขาจับแถมครบชุดเลยนะครับ ไฟฉายคาดหัวระดับน้ำท่อบังแสงแถมด้วยนะฮะท่อบังแสงนี่ก็ เอาฝากระดกออกก่อนเนาะแล้วก็ใส่ด้านหน้านี่นะครับ ตัวนี้นะฮะก็มีคู่มือพัชเลน คู่มือพัชเลนครบนะฮะฝากระดกด้านหน้านะครับ แล้วก็ฝาครอบหลังมีให้นะครับ ครบนี่เลยนะครับ ครบเซตนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะฮะทั้งตัวกล้องเลยนะครับ นี่ ของแท้นะฮะยะแท้ย้ำเลยมีใบเซอร์นะฮะแท้100%ของใหม่100%นะครับ ตัวนี้ทนมากถ้าใครเห็นของจริงนะงานตัวจริงสวยมากแล้วถึกแบบ เหมือนกับแบบเหล็กอลูมิเนียมนี่หนามากเลยนะ กระจกเป็น HD นะฮะย้ำนะครับเป็น HD นะครับ HD ระดับสูงเลยนะฮะย้ำว่าเป็น HD ธรรมดา HD ระดับสูงนะครับเป็นรุ่น LHD นะครับหน้าเลนส์กว้าง 42 มิลลิเมตร อัดแก๊สกันฝุ่นกันฝ้ากันน้ำนะครับคอท่อกล้องใหญ่ด้วย คอท่อ 30 มิลลิเมตรนะครับหน้าเลนส์ 42 มิลนะครับขนาดยาวไม่ยาวมากนะครับ ตัวนี้นะฮะตัวซูมอยู่นี่ ซูมตั้งแต่ 3 เท่าถึง 12 เท่านะระยะประมาณ5ถึง 120 เมตรอาจจะลากได้ถึง 150 เมตรได้นะครับนี่ตัวหมุนซูมอยู่ตรงนี้มีปรับตาหลังนะฮะเพิ่มความคมชัดสำหรับคนสายตาสั้นสายตายาวปรับตัวนี้ช่วยได้ถ้าเราตาปกติก็ปิดมันไปนะครับ มีปรับหลาด้านข้างนะครับนี่ตรงนี้นะฮะหมุนหลาอยู่ตรงนี้นะฮะนี่ตัวหมุนหลาอยู่ข้างๆนี่นะครับตรงนี้นะฮะตรงนี้เป็นปุ่มไฟตัวนี้มีไฟในเส้นเล็งนะไฟสีแดงนะครับเดี๋ยวเปิดให้ท่านผู้ชมดูว่าดูจะเห็นหรือเปล่า เห็นไหมครับนี่เปิดปิดได้นะเห็นไหมฮะ นะครับ มีไฟสีแดงในเส้นเล็งนะครับ เป็นปรับนอกนะฮะดึงขึ้นหนึ่งที ดึงแล้วนะฮะ หมุนปรับเสร็จนะครับกดลง ล็อกแล้วแค่นี้เองนะครับขึ้นลงซ้ายขวาเป็นปรับนอก set zero ได้นะครับเอาเหรียญบาทเนี่ยฮะไขหกเหลี่ยมเนี่ยเอาเหรียญบาทไขตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเห็นไหมที่มีบากลง แล้วก็ปรับ set zero ได้นะครับ นี่เห็นหลายคนก็บอกว่าเนี่ยไอ้แบบเนี้ยทนนะฮะที่มีเงี้ยงออกมาเงี้ยเขาเรียกระบบสปริงนะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะเนี่ย ที่มีแง่งออกมาเงี้ยเขาเรียกระบบสปริงมันจะทนกว่าระบบธรรมดาถ้าระบบธรรมดาความทนทานก็จะ drop ลงไปที่ไม่มีไอ้ตรงเนี้ย ไอ้นี่คือทนนะครับ ทีนี้เดี๋ยววัดความยาวให้ก่อนนะฮะทั้งตัว คร่าวๆเนาะ12 นิ้วครึ่งโดยประมาณนะฮะ12 นิ้วครึ่งเกือบเกือบ13 นิ้วนะฮะ12 นิ้วครึ่งนะครับ น้ำหนักนะครับพี่น้ำหนักตัวนี้จะอยู่ที่ นี่เลยนะฮะชั่งให้ดูนะครับ ประมาณ 7.5 ขีดนะครับ 7.5 ขีดก็ถือว่าหนักในช่วงกลางๆค่อนข้างกลางๆประมาณนี้นะฮะของกล้องทั่วไปก็ถือว่าก็ไม่เบานะไม่เบาคือหนักก็คือหนักกลางๆ ค่อนข้างไปทางหนักนิดนึงนะฮะแต่ไม่ยาว นะครับ12 นิ้วครึ่งก็มาตรฐานทั่วไปไม่ยาวมากนะครับ แต่บอกเลย ถ้าใครเห็นตัวจริงโคตรถึกโคตรทนเลยนะครับเนี่ยเห็นอย่างนี้นะเหล็กตรงเนี้ยเนี่ยพวกเนี้ยหนามากเลยนะครับ ดีดไม่ป้องอะนะครับถ้ากล้องที่ราคาไม่แพงมันจะดีดแบบป้องๆใช่ไหมเพราะพวกเหล็กอลูมิเนียมมันจะบางใช่ป่ะอันเนี้ย ยังหนา บอกเลยหนานะครับมันหนักเพราะเหล็กด้วยแหละเขาทำให้มันหนักเพราะว่า มันจะได้ทนนะครับรับแรง recoil เยอะใส่ได้หมดเลยลูกกดปืนลมไรฟงไรเฟิลได้หมดเลยนะครับราคาอาจจะสูงนิดนึง 5,000 กว่าบาทแต่บอกเลยคุ้มครับผม